มึงก็ถ่ายมุมนี้แซม
พิธีกรไปดิ
ฮะ
แซมมึงก็ถ่ายมุมนี้นี่ ถ่ายมุมนี้
ไหน
จริงจริง
ครับนี่คือต้นดิกเดียมนะครับผมเดี๋ยวจะลองรูปดูนะครับ
เฮ้ยดูตรงนี้
เอารูปตรงนี้เหรอ
นี่
มึงดูใบยอดนะที่ยอดมันอะ
เออตรงนี้
รูปเร็วๆดีอ่ะ
เออ
ตรงไหน
โอ้นี่นี่
รูปเร็วกว่านั้นอีกรูปเร็วกว่านั้นอีก
นี่นี่ นี่ยอดนี้เห็นอยู่
ดูนะ
เจ๊รูปให้มันดูดิเจ๊รูปโชว์
เอ๊ะ ผมว่ามัน มันคงไม่สั่นหรอกไม่ต้องไอ้นี่
ไอสัตว์
อ่ะเอาลองดูดิลองดู เฮ้ยลองลองให้พี่นะ
ซีดซีดโอ้โห ไหนยังไม่เห็นสักต้นเลย
สั่น เลย เฮ้ยขึ้นไง
นี่ ไหนลองดูดิ
ไอ้เหี้ย เออสั่นเลย
แซมรูปสั่นยังเนี่ย
ยังไม่สั่นเลย
อันนั้นก็ยังไม่สั่นอ่ะ
ทานดิ
นะมือรูป
ไหนดูดิ
เออ
เอ้ยสั่นด้วยนะ
เออดูยอดเหรอ
ไหน
ไหนอ่ะแล้วลองหยุดนะลองหยุด
สั่นยอด
หยุดมันหยุดนะ
อยู่เถอะ
อ๋อยอดปลายนู่นเลยเหรอ
เออดูสูงๆนี่เห็นชัดดี
โอ้ยเฮียลูกโอ้โหสไลด์ใส่เฮีย
นะสั่นนะสั่นเห็นไหม
โอ้โหไอ้ห่าเอ้ย
โอ้โหไอ้เนี่ย
แม่เอาซะเสียวเลย
ปิดปิดยังเนี่ย
ถลอกหมดเลย ยัง
ยังไม่ปิดเหรอ่ะ
ไอ้
นี่ครับต้องเอาไอ้นี่
นะข้างบนนะเห็นชัดนะ
ครับ
มันอะไรหรือเปล่าวะ เฮ้ยมันหยุดนะนะ
ลมมันพัด
นี่ดู
อ่าไม่ใช่แล้วโดนนั้นมือเขย่าแล้ว
เฮ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ได้เขย่าเลยไม่ได้ใช้แรงเลย เนี่ย
ต้องรูปด้านนั้นด้านเดียวอะเจ๊อะ
เนี่ย ต้องลูบนี้อย่างเดียว
เดี๋ยวเราถ้าเราเขย่ามือสั่น
เออเขย่าก็สั่น
ไม่นะถ้าเขย่ามันจะสั่นงี้ไงฮะ แต่ถ้าไม่รูปนะ
ทำอยู่กันเนี่ย
ไอ้เจ๊เสือว่าเขย่าแรง เดี๋ยวต้องรอให้ต้นนี่อีก
เฉย ว่าโดนยุงกัดตายแน่วุ้ดิ